Bass in your face.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เดิมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 นะครับมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับมีรถสวยๆคัดเกรดมารีวิวให้พี่ๆทุกคนดูกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัว Toyota Camry 2.0G นะครับตัว Extremo นะครับเป็นชุดแต่งเดิมๆโรงงานนะครับปี 2011 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งไปได้อยู่ที่ 220,000 โลนะครับกับปี 11 นะครับเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเขาวิ่งประมาณ 18,000 โลเท่านั้นนะครับถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้านับเลขไมล์อาจจะฟังดูเยอะนิดนึงนะครับคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับเหมาะที่จะนำไปใช้นะครับเป็นรถ ครอบครัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าภายในห้องโดยสารนะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆนะครับค่อนข้างจะทันสมัยนะครับเผลอๆนะครับผมว่าทันสมัยกว่ารถอีโค่คาร์ในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับผมนะกับราคา 379,000 บาทนะครับกำเงินมาที่ผมนะครับได้ตัวคัมรี่ไปใช้งานเลยนะครับแต่ถ้าไปซื้อมือหนึ่งนะครับ พี่ๆอาจจะได้ตัว นะครับผมอีโคคาร์อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าอาจจะได้อีโคคาร์ก็คือรุ่นรองต่ำสุดเลยนะครับผมนี่ครับวันนี้ผมมีนะครับมีตัวเลือกมาให้นะครับผมมาเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมพามารับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับจะได้เป็นแบบโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับสภาพสวยๆนะครับมาพร้อมชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับทะเบียนของเขานะครับ สระบุรีนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราทางเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้อีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับผิวพรรณตัวรถด้านหน้านะครับกันชนนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับ เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับได้สีขาวมุกนะครับ ตัวผิวพรรณที่ฝากระโปรงเหลี่ยมสันตัวรถนะครับยังมีให้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับคมๆนะครับ ได้รถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับผม สำหรับตัวล้อนะครับเดี๋ยวมาดูตัวล้อกันนะครับ ตัวล้อนะครับจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมนะครับจากทางโตโยต้านะครับเป็นแม็กขอบ 16 นะครับผมรัดด้วยตัวยางของดันลอปนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตเช็คปียางสักครู่นะครับ ปียางนะครับจะได้เป็นปี 2018 ไปนะครับผมนี่ครับดอกยางครับผมก็ถือว่านะครับผมยังเหลือๆนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะใช้งานน้อยนะครับก่อนที่เปลี่ยนยางมานะครับ มาดูภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับนี่ครับซุ้มล้อเดิมๆรถไม่มีการแต่งมาแน่นอนนะครับผม นะครับมีคิ้วนะครับที่เป็นสีเทานะครับโครเมียมนะครับตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมสเกิร์ตนะครับติดตั้งให้รอบคันนะครับแต่งเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่น Extremo รุ่นพิเศษของเขานะครับด้านหน้ากระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผมนี่กระจกไม่มีโดนถอดหรือว่าโดนเปลี่ยนไปนะครับผม สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับผมจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับมือจับประตูของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมเบ้ารองกันรอยที่เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้นะครับผม นี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าพร้อมสัญญาณกันขโมยนะครับ ไปดูด้านในนะครับ ด้านในของเขาได้เป็นเบาะหนังนะครับผมนี่สภาพสวยๆปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ปรับไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่สภาพตึงๆแน่น ๆ แบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างบอดี้ฝั่งนี้นะครับผมสังเกตหัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่างันแงะแกะเกานะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ตัว scuff plate ตัวคัมรี่นะครับ นี่สวยๆเลยเงาๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับ ตรงประตูนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์แผ่นเพจต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เดิมๆโรงงานของเขาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะ ใครหารถเบาราคาเบาๆอยู่นะครับ ออปชั่นเต็มๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ กระจกนะครับ ผมออโต้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับออโต้4บานเลยนะนี่นะครับ ราคา 379,000 นะครับ ได้รถออปชั่นแบบนี้ไปนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมนี่ มาดูแอร์ด้านหลังมีมาให้นะ โอ้โห กับราคานี้นะ ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าอีโคคาร์คันละ 500,000นี่ยังให้ไม่ได้เลยเท่านี้นะครับ เพดานนะครับโอ้โหเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ ถึงว่าจะเป็นรถมือสองนะเครื่องยนต์ตัวของ Toyota เขาทนทานอยู่แล้วนะครับ ถึงจะได้รถเป็นรถมือสองแต่ว่าการขับขี่นะครับ เครื่องยนต์แบบนี้นะครับ 2.0 นะครับ ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับผมเนี่ยครับช่วงล่างนะครับ ผมดีกว่ารถอีโคคาร์ปัจจุบันแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ คุ้มๆนะครับ ไฟเบรกต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวด้านหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ มีติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมไปติดตั้งมาให้นะ ไม่ได้เดิมๆโรงงานแจ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ 2.0 G Extremo นะครับ ไฟเบรกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังเขาก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ พร้อมตัวกระจกไล่ฝ้ามาให้นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูกัน นะสักครู่นะครับผม นะครับฝาท้ายนะครับ ผมกว้างๆเลยนะครับ ผม ใช้ในครอบครัวนะครับ ผมนะจะบอกว่ารถผู้บริหารผมก็ คือผู้บริหารส่วนใหญ่ถ้ารถที่ได้มาเขาจะได้รถใหม่ๆนะครับ แต่นี่รถมันปีเก่าผมก็ อาจจะเหมาะกับพี่ๆคนไหนที่งบจำกัด แล้วก็อยากได้รถใหญ่ ๆ ไปใช้งานผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าผู้บริหารก็ มันก็ไม่จำเป็นต้องผู้บริหารนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะพูดกันผู้บริหารนะครับ มาดูกันต่อนะ มาต่อเรื่องของเรากันต่อแล้วอึ๊บโอเคล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ผมแล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวนี่เดิมๆโรงงานนะครับ รอยซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะครับ ผม นะครับ รอยยางอะไหล่รอยซีล เดิมๆโรงงานโอ้ตรงนี้หนักมากๆเขา วางของไว้เยอะผมขออนุญาตโอเค ดันนิดนึง โอเค ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ มาดูกันต่อนะครับ ด้านในนะครับ โครงสร้างตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ผมสวยๆแบบนี้นะครับ รถสวยๆไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ ด้านในฝั่งนี้ โอเค นะครับผม ตรงนี้เขาจะปิด นะครับผมนะครับโอเคจะเห็น สักครู่นะครับ โอเคมาดูด้านข้างกันต่อนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่ทะเลาะเอากล้องโอเคหัวน็อตด้านแก้มนี่ให้ดูเลยนะครับฝาท้ายของเขาไม่เคยโดนถอดนะครับมีสายไฟตรงนี้ก็คือเป็นการเดินงานเกี่ยวกับกล้องมานะของสายไฟตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับเกลี้ยงๆนะครับสีสม่ำเสมอนะครับกับตัวรถนะครับ โครงสร้างด้านรถ โครงสร้างด้านหลังนะครับเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผมฝาท้ายของเขาไม่เคยโดนถอดไปนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เบาะฝั่งนี้นะครับสครับเพจนะครับเนี่ยสวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับ เข้าไปดูฝั่งนี้กันมา เลยครับเบาะพับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับ เบาะตึงๆแน่นๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูออปชันกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ พับกระจกไฟฟ้าภายในมีมาให้นะครับผมตรงนี้นะครับตัวปรับเกี่ยวกับตัวแอร์นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เป็นตัวปรับเครื่องเสียงนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมหน้าจออันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนให้เป็นของ Pioneer นะครับ แอร์เดิมๆนะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบออโต้ด้วยนะครับ มีตกแต่งลวดลายไม้นะครับมาให้ด้วยนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับผม ค่อนข้างจะดูหรูหรานะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ แผงคอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดด้านบนนะครับสภาพสวยๆนะครับไม่มีซีดไม่มีจางนะครับตึงๆเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ตัวราคา Toyota Camry 2.0G Extremo 379,000 นะครับอันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายราคานี้เลยนะครับเวลาผมถ่ายคลิปผมก็จะแจ้งราคาแบบตรงไปตรงมานะไม่มีการอัพราคาขึ้นแน่นอนโอเคเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะครับผมมีกล้องมองให้ด้วยนะครับเจ้าของเดิม ค่อนข้างจะใจดีแล้วก็จัดเต็มนะมาให้ด้วยนะครับ ดูซอกหรือประตูต่างๆนะครับเดิมๆนะครับผมสครับเพจ นะครับสวยๆนะครับผมแล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยการขยับสติกเกอร์ต่างๆนะครับของตัวรถนะครับยังอยู่ครบๆนะครับผมไม่มีร่องรอยละอองสีมาพ่นทับนะครับ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับผม นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับผมขนาด 2.0 ลิตรนะครับนี่สังเกตตัวเครื่องยนต์นะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผมรอยการติดแก๊สนะครับคันนี้ไม่มีการผ่านการติดแก๊สมานะครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ ให้ดูได้ทุกจุดนะครับทุกรอบทุกมุมทุกซอกทุกมุมทุกซอกทุกมุมโอ้โหต้องขออภัยด้วยครับ นะครับรอยซีลที่เบ้าโช้คนะครับเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับแล้วก็ที่ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับพวกตัวสติกเกอร์นะครับ มอกแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนี่เป็นเรื่องปกตินี่สีต้องซีดๆจางๆถ้าสติกเกอร์ใหม่ๆนี่ไม่ใช่ละเพราะว่ารถนะครับตั้งแต่ปี11นะครับนี่นะครับ สติกเกอร์เดิมๆนะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับผม โอเคอ๋ออันนี้หัวน็อตเคยแกะมานี่นะครับฝากระโปรงนะผมไม่แน่ใจว่าอาจจะโดนไปทำสีหรือว่าทำอะไรมานะเพราะว่าดูจากด้านหน้าเดี๋ยวมาดูคานหน้ากันนะครับ เนี่ยครับคานหน้าของเขายังตรงๆนะผมคิดว่าอาจจะโดนถอดฝากระโปรงนะครับ ไปทำสีมานะครับเพราะว่าพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับอาจจะกระเด็นใส่นะครับตรงนี้ฝากระโปรงนะครับมีการแกะแต่ว่ายังเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะนี่นะครับผมสังเกตที่ตาปั๊มโตต้านะครับยังอยู่นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับอาจจะโดนแกะไปทำสีเฉยๆนะแต่ผมดูจาก นะครับผมเนี่ยครับภายในเพราะว่าตัว กระจกตรงไฟหน้านะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับของเขาก็ร่องรอยการใช้งานเป็นปกติเพราะว่าไม่ขาวจนเกินไปครับมันก็มีเหลือๆมาบ้างนะครับนี่นะครับสำหรับ ผมดูแล้วนะครับอาจจะมีการแค่ถอดไปทำสีมาครับสำหรับฝากระโปรงนะครับนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับกับเจ้าตัว Toyota Camry 2.0G Extremo นะครับราคาเพียง 379,000 บาทนะครับราคาเบาๆคุ้มๆแบบนี้นะครับผมได้รถ Camry ไปใช้งานนะครับภายในครอบครัวห้องโดยสารกว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับผมออปชั่นจัดเต็มนะครับผมนะกำเงินมาหาผมได้เลยกับราคานี้ได้ Camry ไปขับนะครับผมถ้าไปซื้ออีโค่คาร์นะครับผมบอกได้เลยว่าอาจจะยังไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมสำหรับปีนี้นะ ถ้าสนใจคันนี้แนะนำนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 083-131-8826 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ